คุณผู้ชมครับหลังจากที่เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยนะฮะเราจะมักจะเห็นต้นตีนเป็ดนะครับออกดอกแล้วก็ ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าฤดูหนาวกำลังเข้ามาเยือนแล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่เรามักจะ ได้กลิ่นในช่วงของฤดูหนาวครับมาทำความรู้จักกับต้นตีนเป็ดกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับเป็นพืชที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งต้นที่เป็นไม้มงคลครับ นะฮะเรียกว่า เวลามันออกดอกขึ้นมาในแต่ละปีนี่ก็จะส่งกลิ่นคละคลุ้ง ไปทั่วนะครับนะฮะหนึ่งกิโลสองกิโลยังได้กลิ่นเลย นะครับมาทำความรู้จักกับต้นตีนเป็ดสักนิดหนึ่งครับหรือต้นไม้พญา สัตบรรณนะครับหรือต้นสัตบรรณนะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลที่หลายท่านเลือกที่จะปลูกเอาไว้หน้าบ้าน นะครับอาจจะมีกลิ่นหอมใน บางท่านแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นเหม็นในบางท่านมีข้อดีมีข้อเสียอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูต้นตีนเป็ดหน่อยกันละกันนะครับเป็นสาระน่ารู้ ที่นำมาบอกกล่าวคุณผู้ชมในช่องรายการดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์และช่อง YouTube ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนนะครับบางท่านก็บอกว่าเหม็นแต่บางท่านก็บอกว่าหอมนะครับนะฮะมีประโยชน์หรือไม่อย่างไรต้นตีนเป็ดมีมากเลยทีเดียว วันนี้นำมาเสนอคุณผู้ชมนะครับต้นสัตบรรณมีกลิ่นฉุนฮะเป็นต้นไม้มงคลที่เรียกว่าปลูกง่ายขึ้นง่ายและก็แต่ละปีก็จะออกดอกและก็ส่งกลิ่นคละคลุ้ง นั่นหมายความว่าฤดูหนาวเข้ามาแล้วนะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะฮะเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับต้นตีนเป็ดสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับเพื่อจะได้ทราบว่าต้นไม้ลักษณะแบบนี้ ควรปลูกไว้หรือไม่มีประโยชน์หรือเปล่านะครับต้นตีนเป็ดจัดว่าเป็น ต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลตระกูลอยู่ใน วงโมกนะฮะเป็นต้นไม้ที่มีทรงสูงนะครับ ลำต้นสามารถเจริญเติบโตได้ สิบห้าถึงสามสิบห้า เมตรเลยทีเดียว เป็นไม้เนื้ออ่อนครับแต่เหนียวนะฮะสีขาวอมเหลือง มีเปลือกค่อนข้างที่จะหนานะครับนะสีเทาเหลือง ลักษณะต้นเป็นต้นไม้พุ่มนะครับนะทรงสูงคล้ายฉัตร นะใน แบบ ใบไม้เป็นใบแบบรูปเรียวนะครับ ทรงรูปไข่ โคนสองใบมีติ่งปลายใบ ผลเป็นฝักคู่นะครับเรียวประมาณสิบเซนถึงยี่สิบเซนติเมตร ดอกนะครับเป็นช่อปลายกิ่งมีสีขาว มีสีเหลืองมีสีเขียวนิดๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่มีค่อนข้างที่จะมีกลิ่นฉุนโดยเฉพาะในช่วงของ กลางคืนต้นตีนเป็ดก็จะ มีกลิ่นค่อนข้างรุนแรงเป็นพิเศษถึงขั้นว่าหลายท่านได้รับกลิ่นแล้วเนี่ยมีอาการแพ้ดังกล่าวก็มีนะครับ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มักจะนิยมนำมาปลูกเป็นร่มเงานะครับให้ความสวยงามรวมไปถึงการเพาะปลูกเนี่ยก็ง่ายนะครับก็เรียกว่าทำให้หลายๆพื้นที่มีต้นตีนเป็ดค่อนข้างเยอะ นะครับเป็นแบบนั้น แล้วก็ เป็นการปลูกง่ายนะครับเป็นการปลูกง่ายเลยนะครับวิธีการปลูกก็ เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับรดน้ำทำให้ชุ่มชุ่มฉ่ำ แดดส่องถึงอะไรต่างๆเนี่ยมีปุ๋ยมีอะไรก็เรียกว่าเกิดขึ้นง่ายเลยทีเดียวนะครับ เป็น ความเชื่อนะฮะเป็นสิ่งสิริมงคลในบางท่านก็เชื่อว่าอาจจะช่วยบังแดดนะให้กลิ่นหอมนะครับเป็นแบบนั้นนะ ก็ ก็ก็ด้วยชื่อย่อนะครับที่เป็นต้นสัตบรรณเนี่ยก็ชื่อว่า มีเคล็ดลับในการ นับถือสิริมงคลต่างๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่ เกิดในวันเสาร์ก็จะช่วยเรื่องของการเสริมสิริมงคลให้ได้ เจริญรุ่งเรืองนะครับเกียรติยศต่างๆว่างั้นเถอะนะครับเนื่องจากเป็นต้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เรียกว่า ให้ร่มเงาแล้วก็ ตอนกลางวันได้ฮะตอนกลางคืนนี่อาจจะจะฉุนนะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เรื่องของสรรพคุณทางยาของต้นตีนเป็ดเขามีประโยชน์อย่างไรบ้างช่วยรักษา บำรุงมากมายเลยทีเดียวอย่างเช่นนะครับโรคบิด พอกแก้พิษแก้หวัดนะครับ ติดเชื้อในลำไส้ ขับพยาธินะครับอาการทางผิวหนังต่างๆช่วยเจริญอาหารและก็ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับเป็นแบบนั้นนะครับนั่นคือ สรรพคุณของต้นตีนเป็ดถามว่าดีไหมฮะ ดีนะครับหลายท่านปลูกไว้หน้าบ้านเป็นร่มเงาแต่ว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะ ฉุนเลยทีเดียวนั่นหมายความว่า ถ้าต้นตีนเป็ดมีกลิ่นฉุนในแต่ละปี ก็แสดงว่าฤดูหนาวเข้ามาแล้วนะครับปลูกดีไหมครับ ดีนะครับแต่ว่ากลิ่นค่อนข้างแรงนะครับเป็นแบบนั้นอ่ะ นำเรื่องราวข่าวสารมาบอกคุณผู้ชมนะครับหลายท่านก็ หอมกับกลิ่นดอกตีนเป็ดบางท่านฉุนนะถึงขั้นแพ้ นะครับถามว่าดีไหมก็ดีฮะเพียงแต่ว่ากลิ่นอาจจะรุนแรง นั่นหมายความว่าฤดูหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเป็นแบบนั้น